พี่น้องครับ ปราสาทไทยสง่างาม
I'm okay. ขอบคุณครับ Yeah.
อยู่เขตดิน
No, I know it's okay. Yeah, I know. ขอบคุณ
ตั้งแต่ปี 1907 แล้วที่เราทำสัญญากับฝรั่งเศส ซึ่งเป็น โคตรพ่อโคตรแม่ขแม ที่มันมายึดเอาเสียมราชพัตบองศรีโสพล ในเขตของกัมพูชานะ
ครับนะ
เกาะกง แล้วก็มายึดที่ตราดและจันทบุรีด้วย
Yeah.
ในหลวงร.5ถึงยอมสละ แลกตราด กับจันทบุรีไว้เพื่อ เราจะได้เป็นขวานทองที่ เป็นฐานของเราจริงๆแล้วเป็นฐานที่มั่นสุดท้ายเราถอยไม่ได้อีกแล้วครับพี่น้อง
Oh, ขอบคุณครับ Yeah.
ปราสาทตาเมืองทอง มาประกอบ ลงรัก สร้างอาณาจักรไทยแท้สุรินทร์ เอาแม่เอามาตีกิน ยึดแผ่นดินทำตัวเป็นเจ้าของ ปล่อยให้มันแบกอาวุธเข้ามา ทำมันแล้วต้องโดนกำลึงสอง อย่าอ้วนยอมเป็นพี่เป็นน้อง ที่ขึ้นสมองยอมขแม่แพ้ พ่าย ถ้าแม่ชอบกินก็สร้างเอ็นดู แล้วขี้ตัวเคยเป็นของมัน เราเสียเขาเรามีค่ายอมให้มันบริหารตามควาย อีกได้ก็สลงต้องตม สมรวมถึงปราสาทที่มา พนมรุ้งเมืองตักอย่างนั้นสีทองไงมันจ้องตาเป็นมัน ตาเหมือนคนเกินกระบอกไทยโย ไอ้พวกมึงอามาเมาคาแฟ ถ้าคือหุ่นที่โคงของแท้ เหมือนเอาแต่แต่ลอกวัดเพื่อนบ้าน ไอ้ลูกหลานพญาละแว มันก็แรงมาตั้งแต่โบราณ ถ้าในสวนพญาทหารตัดหัวปัญญาพวกสันดันโด สั่งทหารไว้ออกทำไม แผ่นดินไทยไม่ใช่ ทำไม ตามเรื่องของเราจะแย่ ตามแม่บุกลุกล้ำเขตแดน ขอบคุณโลดและเดอะแก๊ง วงคารวะจูเนียร์ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ หลังเวทียกนิ้วมาหนึ่งนิ้ว เอ้า
ยังได้ต่อเวลา
ได้อยู่เอ้าหนึ่งเพลง พี่น้องกินทานข้าวมายัง มีคนอยากอ้วกอ่ะตอนนี้ เห็นคนขายชาติแล้วมันสะอิดสะเอียน หมดแล้วซึ่งเกียรติภูมิศักดิ์ศรีแห่งประชาชนและแห่งชาติขวานทองของเราแผนที่จะไม่เหมือนเดิมแต่ตระกูลนี้มันยังคงต่อไป
พี่น้องด้านบนส่งเสียงหน่อยแล้ว
เส้นกลายเป็นคนสำคัญจะช่วยผลักดันให้พ่อมันเป็นใหญ่ พี่น้องรู้ว่ามันต้องสู้ยังไง พี่น้องรู้ว่ามันต้องสู้เพียงใด มันข้ามฝั่งไปไม่เรียกใครเส้นยาว อย่าไปเลือกพวกสสเลวๆช่วยกันทีพวกเหวลงนรกตกกระป๋อง อย่าไปเลือกมันอีกครั้งพี่น้องช่วยกันสอนสองและเลือกสรรคนดี เลือกไปคนไปกันดีกว่าพวกเหี้ยในสภาอย่าเลือกมันทรพี พวกมันรักจงตัดสินมีคดีรักคุณเสร็จกันที่ไม่รักพี่น้องไทยอยากจะอ้วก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 อยากจะอ้วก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  คุณเส้นกลายเป็นคนสำคัญจะช่วยผลักดันให้พ่อมันเป็นใหญ่ พี่น้องรู้ว่ามันจะสู้ยังไง พี่น้องรู้ว่ามันจะสู้ยังไง มันข้ามมันไทยไปเลียไก่เส้นเอ้าไอ้เส้นกลายเป็นคนสำคัญจะช่วยผลักดันให้พ่อมันเป็นใหญ่ พี่น้องรู้ว่ามันจะสู้ยังไง พี่น้องรู้ว่ามันจะสู้ยังไง มันข้ามฝั่งไทยไปเลียไก่เสีย
ที่ช่วยหัวคนไทยชาติ
Thank you. I hope ขอบคุณครับ
Hello. Where you
Oh, hello. สวัสดีครับขอบคุณครับ
You stay in Thailand?
Yeah.
Where you come from?
America. Yeah. Are you from Bangkok?
Yes.
Oh, okay.
I love Thailand.
Oh, okay.
Yeah.
<laughs> I love Thailand.
You love Thailand?
I love ชอบประเทศไทย
ชอบประเทศ
ชอบคนไทย
Oh, good people.
Oh, yeah. ขอบคุณครับ
Thailand also mine.
Oh, yeah.
น้องเอ้ย
Me too. Me too.
แผ่นดินนี้ชื่อว่าไทยของชาว พี่น้องเอ้ย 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 สู้ไม่สู้ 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 น้อง พลัง ทุก พี่น้องพลังแผ่นดินที่เคารพรักทุกท่านครับ พี่น้องพลังแผ่นดินที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้ พลังของแผ่นดินได้มาล้อมรวมพลังกันที่ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเพื่อ ปกป้องอธิปไตยของชาติไทยเราใช่ไหม ทำไม เราจะต้องมาปกป้อง อธิปไตยไทยของเราครับ เพราะว่าตอนนี้นั้น ประเทศไทยของเรานั้น เจอทั้งศึกนอกเจอทั้งศึกใน พร้อมกันเลย ศึกนอกก็คือมีข้าศึกลุกรานผืนแผ่นดินไทยใช่ไหม อันนี้คือศึกนอกที่เรากำลังเผชิญอยู่โดยเฉพาะทางกัมพูชา และจริงๆก็ยังมีศึกนอกที่คนต่างชาติที่เขาเห็นแก่ตัว ประเทศต่างๆนั้นพยายามที่จะมา ครอบงำประเทศไทยกอบโกยผลประโยชน์จากประเทศไทยนาคมเหงคนไทยนั้นเขาก็พยายามทำอยู่แล้วในทุกช่องทาง แต่ตอนนี้ที่โดดเด่นที่สุดเลยก็คือทางกัมพูชาใช่ไหม ทางกัมพูชานั้น พยายามที่จะรุกรานผืนแผ่นดินไทยแย่งชิงอธิปไตยไทยนั้นอันนี้โดดเด่นนะนี่เป็นศึกนอกที่เรากำลังเผชิญกันอยู่ตอนนี้ และที่สำคัญ นะศึกนอกนั้นก็ยังมองเห็นได้ชัดเจน ต่อสู้กันได้ไม่ยากไม่ลำบากเท่าใด แต่ศึกในไส้ศึกทรยศชาตินี่สิแสบที่สุดเลยใช่ไหม เลวที่สุดเลยใช่ไหม ศึกในโดยเฉพาะอย่างยิ่ง นายกรัฐมนตรีของไทยเอง คุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรกับกรณีคลิปหลุด สนทนากับคุณฮุนเซน มันยืนยันชัดเจนว่าคุณอุ๊งอิ๊งนั้นทรยศต่อชาติใช่ไหม อันนี้มันชัดเจนเลย สองสามประเด็นหลักๆที่ชัดเจนว่าไม่ได้มีความจริงใจในการปกปักรักษาอธิปไตยชาติแต่มีความตั้งใจ ในการปกปักรักษาผลประโยชน์ส่วนตัว ประเด็นแรก คุณอุ๊งอิ๊ง บอกคุยกับคุณฮุนเซนว่าอย่าไปฟังพวกแม่ทัพภาคสองเขาเป็นฝ่ายตรงกันข้ามกับเรา คำว่าฝ่ายตรงกันข้ามกับเราก็คือตรงกันข้ามกับฮุนเซนและอุ๊งอิ๊งใช่ไหม ซึ่งฮุนเซนกำลังลุกรานอธิปไตยไทยอยู่ใช่ไหม แต่แม่ทัพภาคสองและทหารหารทั้งหลายนั้นกำลังปกป้องอธิปไตยไทยอย่างสุดความสามารถสุดหัวใจเลยใช่ไหม ลักษณะนี้ก็เป็นการ ประกาศตนว่าเป็นฝ่ายตรงกันข้ามคุณอุ๊งอิ๊งประกาศตัวว่าเป็นฝ่ายตรงกันข้ามกับผู้ที่ ทุ่มหัวใจในการปกปักรักษาอธิปไตยไทยใช่ไหม ลักษณะแบบนี้ก็คือ คนทรยศชาติคุณกบฏใช่ไหม และ คุณอุ๊งอิ๊งก็ยังพูดว่า ลุงฮุนเซนอยากได้อะไร บอกมาจะจัดให้ แบบนี้ พูดแบบนี้ ไม่ได้มีเงื่อนไขใดๆเลย ว่าจะไม่จัดให้คุณฮุนเซนใช่ไหม ก็พูดเองนะ ว่าอยากได้อะไรให้บอกมาจะจัดการให้ใช่ไหม พูดแบบนี้นี่ไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรเลย นะบอกอะไรมาก็ต้องจัดให้ทั้งหมดเลย แล้วแบบนี้ การเจรจาต่างๆนั้นโดยภาพรวมถ้าพี่น้องได้ฟังคลิปแล้ว ก็จะเห็นว่า เจรจาเพื่อประโยชน์ส่วนตนเท่านั้นใช่ไหม ไม่ได้เจรจาเพื่อประโยชน์ส่วนรวมของประเทศไทยเราเลยใช่ไหม
Oh, yeah. โอ้ขอบคุณครับ Thank you. Thank you. ขอบคุณครับ Thank you. Thank you.
อย่างนี้ ขนาดอธิปไตยทาง ของไทยผู้ล้ำหน้าตั้งแผ่นดินทั้งประเทศหวงแหนที่สุดแต่เขาไม่ได้หวงแหนเลยใช่ไหม เขาไม่ได้หวงแหนอะไรเลย และไม่ได้มี การประกาศออกไปจากรัฐบาลที่ยืนยันชัดเจนเลยว่า นะผืนแผ่นดินที่กัมพูชาลุกล้ำเข้ามานั้นหรือว่ามีจุดที่ต้องการจะเอาไปขึ้นฐานโลกนั้น ทางการของไทยโดยเฉพาะระดับรัฐบาลยังไม่เคยประกาศว่าเป็นของไทยเลยใช่ไหม แต่ทางกัมพูชาประกาศเอาใช่ไหม นี่ก็แสดงเห็นว่าไม่ได้มีความจริงใจ ในการปกป้องอธิปไตยไทยเลย นะซ้ำคลิปที่หลุดออกมานั้น เจตนาชัดเจนเลยเนื้อหาชัดเจนเลยว่าเข้าข้างฝ่ายข้าศึกใช่ไหม ก็แสดงว่าองค์เองเป็นไส้ศึกเป็นไส้ศึกทรยศชาติใช่ไหม คนทร